ตอนนี้นะคะหวานก็อยู่กับพี่ไก่นะคะ เจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านนันทนาใช่ไหมคะพี่ค่ะ
ของพัฒนาค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาถามพี่ไก่นิดนึงนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกร้านมะลิดีไซน์คะ
ก็ชอบชอบรูปแบบชอบแล้วก็เอ่อสวยค่ะผ้าสวยมาก
ไปไปดูคลิปมาใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปดูคลิปใช่ค่ะตั้งแต่ยังยังไม่ได้ซื้อบ้านเลย
ยังไม่ได้ซื้อบ้านเลยนะคะทุกคนคือพี่เขาติดตามมาตั้งแต่ยังไม่ซื้อบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอซื้อบ้านก็เลยต้องต้องมารีดีไซน์เท่านั้น
ต้องต้องเท่านั้นใช่ค่ะเท่านั้นค่ะเพราะว่า
อ่า
ถ้าเกิดยังไม่ได้คิวก็ก็จะต้องเลื่อนก็รอค่ะ
ก็รอ
<laughs> รอ
รอรอรู้สึกรอนานเหมือนกันนะพี่รอรอทั้งบ้านยังไม่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็รอทั้งคิวด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อชอบตรงไหนของมะลิดีไซน์มากที่สุดคะพี่เพราะเห็นติดตามมานานมาก
เอ่อ ชอบเอ่อการบริการหนึ่งแล้วก็จริงใจด้วยคือ <laughs> เอ่อคือบอกแล้วก็แนะนำว่าเอ่อสิ่งไหนที่มันเหมาะกับบ้านแนะนำพอดีว่ายังไม่เคยติดม่านลักษณะนี้ใช่ค่ะสำหรับมือใหม่นี่คือ
ยังไม่เคยติดแบบนี้ มือใหม่
โอเค
ต้องต้องได้ได้รับคำแนะนำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแนะนำใช่ค่ะ
แล้วติดออกมาเป็นยังไงคะ
สวยค่ะถูกใจถูกใจมาก
คุ้มกับที่รู้สึกว่า โอ้ฉันจ่ายไปเนี่ยคุ้มไหมคะพี่
อ๋อ โอ้ยิ่งกว่าคุ้มเลยค่ะ
ยิ่งกว่าคุ้มอีกขอบคุณ <laughs> ยิ่งกว่าคุ้มอีกถูกใจเลยใช่ไหมคะทั้งสีทั้งแบบเนาะ
ค่ะ ถูกใจค่ะถูกใจ ใช่ค่ะ
เราติดเป็นแบบม่านจีบเนาะพี่ที่นี่เราติดม่านจีบ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าต่อผ้าด้วยตรงโซนนี้ต่อผ้าด้วยแต่เห็นรอยต่อไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะเนียนมาก
เห็นรอยต่อไหม
เนียนมากค่ะ
ไม่เห็นรอยต่อนะคะก็อันนี้ก็คือเหมือนความสูงของพี่จะอยู่ประมาณสองเมตรแปดสิบนะคะ
ค่ะ
ก็จะไม่เห็นรอยต่อเนาะ ก็ช่างเขาจะใช้เทคนิคในการต่อก็คือจะไม่ค่อยเห็นรอยต่อเท่าไหร่นะคะ ก็ขอบคุณพี่ไก่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ใช้บริการกับมะลิดีไซน์
ถูกใจมากค่ะ
ฝาก ฝากถึงลูกค้าทุกท่านที่ยังไม่ได้จองยังไม่ได้ซื้อกับมะลิดีไซน์ให้หน่อยค่ะ
ก็ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังสั้นๆ
ไม่ไม่ผ่านหวังเลยค่ะ
ง่ายๆนะคะว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าคุณเลือกมะลิดีไซน์มาทำผ้าม่านสวยๆให้แบบนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ไก่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย